จากความประทับใจของความเป็นอุมมะฮ์วาฮิดะห์ที่ปัตตานี มาร่วมพิสูจน์ความเป็นอุมมะฮ์วาฮิดะห์สายเชือกเดียวกันบนพื้นฐานของอิสลามอีกครั้ง กับงานอุมมะฮ์วาฮิดะห์สายเชือกเดียวกัน กรุงเทพมหานคร ณ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า และวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ เต็มอิ่มกับการบรรยายจากนักวิชาการและความบันเทิงฮาลาลแบบ สอง วันเต็ม จัดเต็มกับร้านค้าและร้านอาหารที่มาร่วมงานอีกมากมาย พบกับโปรโมชั่นพิเศษจาก White Shop และสิทธิพิเศษจาก White Member มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับสายเชือกแห่งความดีร่วมกัน ติดต่อจองร้านค้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ติดต่อสนับสนุนงาน ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ แปด หก สี่ แปด ร่วมเป็นสายเชือกเดียวกันโดย สถาบันอัสลาม มหาวิทยาลัยอิสลามยะลา สภายุวมุสลิมโลก สำนักงานประเทศไทย มหาวิทยาลัยอิสลามยะลา สมาคมยุวมุสลิมแห่งประเทศไทย สมาคมจันเซี่ยวการแพทย์และสาธารณสุข พรรคเพื่อสันติ และสหกรณ์อิสลามอามานะห์
สายเชื่อคือศาสนา